เมื่อยบ่ปะนาง
อืมโอ้ไกลเด้
ได้บ่
หนทางลูกรัง
ได้บ่
ผู้ใดสิมาเที่ยวเมืองลาวมาลอดหนทางลูกรังเนี่ยเต้นรถเต้นดอน
แก้วบ่ได้ใส่ลักกล้องอยู่บ่นี่ฮะเอาน้ำกินเย็น
เป็นดอกเป็นดอก ลืมมา
เออ
ๆโอ
ขอบคุณจ้า
เอาเลยบ่นี่เอาตอนไหนนี่ฮะ
เอายัง
ถ่ายเลย
เอาเลยเลยดิ
เสียชุดรอได้นี่เอาถ่ายแล้วบ่นี่โอ
ทาอยู่ได้นี่ทาอยู่ได้นี่เอ้ย้
ยบ่ได้ตั้งตัวครับท่านก็เฮ็ดชุดรอเลยเด้เนาะ
เออ
ล้านเก้าบ่
เออ
แม่นล้าน 900,000 บ่ได้มันไกล
ล้านแปดบ่ได้บ่
4-50 โลคุณ
เนาะเซโนพุ่นเนาะ
แม่นบ่ สิหา10 โล
โอ้มื้อนี้เพิ่น
อุ้ยบ่เงินก็หลายหลาย
ยูทูบเบอร์ชื่อดังเพิ่นมาหาฮอดอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
มีแต่เงินลอย
เออ
เพิ่นจื้อเฮือนฮู้
ล้านแปดบ่ได้บ่
ราคาสุดๆแล้วน้องหลาเอ้ย
หนักเบิ่ง ล้านหนึ่ง
อืม
ต่อได้อยู่แต่รุดบ่ได้
ต่อได้
ต่อขายถึงแล้ว
รุดในตีต่อขึ้นหรือต่อลง
ต่อได้อยู่แต่รุดบ่ได้
เออ
เก้า
เก่าบ่นี่ฮะ
โดย
สิบ่ได้นับได้นี่เก่าจ้ะ อะไร
บ่นับก็ได้
นอนอยู่กับประพันธ์ว่าสิได้เงินได้นี่
เออว่าอย่างนี้
7 8 9โอ้ยขอบใจขอบใจขอบคุณขอบใจ
ไปส่งมานี่เลย
ครบเลยเด้อแม่นแล้วเรียกแรงๆจักหน่อยถ้าแดดอ่อนๆก่อน
อัน เพิ่น แม่นแล้วว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะเพราะว่าผังลาวผังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางสาวดวงกะมาเปิดคลิปอยู่แคมทางเนาะ กะสิได้ยินเสียงโหลดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงสาวดวงเนาะโดย มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่แคมทางพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิไปบ้านน้องเดินเนาะไปกับป้านางเนาะมื้อนี้ก็ไปนำกันอยู่สองคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ฝากน้องอนนท์ไว้นะมันแม่สะดวกเนาะ ให้เพิ่นเอาให้สัวข้าวเนาะโดย มื้อนี้ก็ สิเข้าไปอันจ่ายเงินค่าโต๊ะหินให้แม่จอนเนาะสะดวกได้อันโทรสั่งโต๊ะหินให้แม่จอนเนาะมื้อเช้านี้เนาะโดยก็เป็นเงินทางคุณแม่ใจดีเพิ่นเนาะที่ให้สะดวก เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ ให้ซื้อโต๊ะหินให้แม่จอนแลให้สะดวกไปจ่ายเงินให้เนาะโดยกาเงินแต่มือก่อนพุ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเงินอันที่ว่าสะดวกเก็บไว้เนาะว่าสิเฮ็ดประตูเหล็กเนาะแต่ว่า มาทาประตูเหล็กแล้วมันบ่ได้เนาะราคาสูงโพดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเฮาก็เลยอันยกเลิกไปก่อนเนาะ เฮาก็เลย เอาเงินจำนวนนี้มาซื้อโต๊ะหินให้แม่จอนเนาะโดย กาเงินนำสะดวกถืออยู่มือก่อนเนาะเงินยังเหลือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ5,300,000กับ75,000เนาะโดย แล้วมื้อก่อนเนาะมื้อก่อนอีกเนาะสะดวงก็ได้โอนเงินให้ไอ้มั่มเนาะ โอนเงินให้ไอ้มั่ม2,300,000กับ10,000เนาะเพื่อให้เพิ่นได้ซื้อ ทรายแล้วก็ซื้อหินบล็อกเนาะแล้วก็ปูนเนาะไว้ก่อเฮือนให้จำมั่มเนาะโดยสะดวงก็ได้โอนเงินให้เพิ่นในจำนวนอยู่2,300,000กับ10,000เงินยังเหลืออยู่นำสะดวงตอนนี้ก็มีอยู่3,000,000กับ65,000กีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย เงินยังเหลืออยู่นำสะดวง3,000,000กับ65,000กีบนี่สะดวงก็ สิเอาไปจ่ายค่าโต๊ะหินให้แม่จอน1,900,000เนาะโดย เอาไปจ่ายค่าโต๊ะหินให้แม่จอน1,900,000ก็สิเหลือเงินอยู่1,100,000กับ65,000กีบเนาะ โดย แล้วก็สะดวกก็สิไปจ่ายเงินให้เพิ่นแล้วก็สิให้เพิ่นขึ้นไปส่งโต๊ะหินให้แม่จอนบ่าย 2 โมงเนาะเพื่อเพิ่นไปฮอดพุ่นก็ประมาณบ่าย 3เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสะดวงโทรให้บอก สะดวงโทรบอกบ่เวียงหลัดเอาอยู่พุ่นเนาะสะดวงก็เว้ากึกกะกะก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อันสะดวงได้โทรบอกบ่เวียงว่าถ้ารถ อันไปส่งโต๊ะหินเลยไปฮอดพุ่นแล้วเจ้าหลัดอันนี้เด้อเนาะสะดวงโทรบอกเพิ่นเนาะเพราะว่าญาตินั้น เราบ่ฮู้ทางเข้าเฮือนแม่จอนเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นสิไปส่งโต๊ะหินให้แม่จอนน่ะเนาะก็เลยบอกบ่เวียงหลัดเอาอยู่พุ่นเนาะโดยแล้วก็ให้บ่เวียงมอบโต๊ะหินให้บ่าวจอนกันเลยเนาะ มอบโต๊ะหินให้แม่จอนสะดวกกัน <laughs> โดย ก็ว่าถือว่าผิดพี่น้องช่วงนี้ก็อุ้ยว่ะ โดย แล้วก็มื้อวันจันทร์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อวันจันทร์นี่ก็เป็นวันเกิดคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นให้สะดวงไปมอบเงินให้คนแก่คนเฒ่าเนาะเป็นมื้อวันจันทร์เนาะ เงินที่อยู่นำสะดวงสะดวงก็สิไปมอบให้คนแก่คนเฒ่าเพราะว่าเป็นวันเกิดคุณแม่เนาะโดยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเฮาก็สิไปจ่ายเงินค่าโต๊ะหินกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ป้านางเพิ่นก็นั่งท่าสะดวกอยู่เนาะโดย
อยู่นี่บ่
แม่มันสิมามอบเงินแล้วมันสิมีผู้หลัดอาเจ้าอยู่พุ่นเด้
โอ้ โอเคยังเป็นกันดีเลยสะ
เฮา สิเอาเบอร์เราให้เจ้าแต่เบอร์เจ้านะเฮาก็เอาให้เราแล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเคห่วยเอาอยู่ใช้นี่มุมอยู่ใช้งามๆนี่บ่นี่เนาะ
เห็นยังอ่ะ
โอ้ ย
เฮ็ดหยังอะนะ
อึบมา
เห็นมาเห็นว่า
ขึ้นเอาน้ำมากินก่อน เอาเงินมา
โต๊ะยาวนี่ราคาเท่าไหร่เขาอยากได้ดิ
ราคาเดียวกัน
เห็นไหมเห็นตากล้อง
แต่กล้องได้นี่เป็นตา
ให้ป้านางจับกล้องให้เราบ่ได้ถือขาตั้งกล้องมามัน คิดว่ามาเลยย่านเพิ่นบ่อยู่เนาะเพราะว่าโทรบอกเพิ่นแต่ตอน 11 โมงเนาะว่า 12 โมงสิเข้ามาจ่ายเงินให้เพิ่นเนาะ ไงบอกปานาง
โอ้ไกลได้
ได้บ่
หนทางลูกลัง
ได้อยู่
ผู้ใดสิมาเที่ยวเมืองลาวมาลอดหนทางลูกลังเนี่ยเต้นรถเต้นดอน
เครื่องบริษัทลักกล้องอยู่บ่นี่ฮะเอาน้ำกินเย็น
เป็นดอกลูกเรา ลืมมา
เออ
ๆโอ้เอาเลยบ่นี่เอาตอนไหนนี่ฮะ
ขอบคุณจ้า เอายัง
ถ่ายเลย
เอาเลยเลยเด้
เสียชุดรอเลยนี่เอาถ่ายแล้วบ่นี่โอ้ยบ่ได้ตั้งตัวครับท่านก็เห็นชุดรอเลยเด้เนาะ
ถ่ายอยู่ได้นี่ถ่ายอยู่ได้นี่เอ้ย เออ
ล้านเก้าบ่
แม่น 1,900,000 บ่ได้มันไกล
ล้านแปดบ่ได้บ่
4-50 โลพุ่น
เนาะเซโนพุ่นเนาะ
แม่นบ่ สิหา10 โล
โอ้มื้อนี้เป็น
โอ้ ยบ่เงินก็หลายหลาย
ยูทูบเบอร์ชื่อดังเพิ่นมาหาฮอดอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
มีแต่เงินเนาะ
เออ
เพิ่นจื้อเฮือนฮู้
ล้านแปดบ่ได้บ่
ราคาสุดๆแล้วน้องหลาเอ้ย
หาหนักเบิ่ง ล้านหนึ่ง
อืม
ต่อได้อยู่แต่รุดบ่ได้
ต่อได้
ต่อขายถึงแล้ว
รุดในตีต่อขึ้นหรือต่อลง
ต่อได้อยู่แต่รุดบ่ได้
เออ
เก้า
เก้าบ่นี่ฮะ
โดย
ที่บ่ได้นับได้นี่เขาเก้าจ้ะ อะไร
บ่นับก็ได้
นอนอยู่กับประพันธ์ว่าสิได้เงินได้นี่
เออว่าอย่างนี้
7 8 9โอ้ยขอบใจขอบใจขอบใจ
ไปส่งมาอีกเลย
ครบเลยเด้อแม่นแล้วเรียกแรงๆจักหน่อยถ้าแดดอ่อนๆก่อน
อัน เพิ่น แม่นระหว่างทางบ่อเวียงระหว่าง3 โมงค่ะจะขึ้นไปที่พี่กับ2 โมง
สองสิทันอยู่บ่
แล้วสิไปส่งจังโมงจ้ะ
เออเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอาเฮาสิโทรบอกเรา
เรียกหน่อยหนึ่งแดดอ่อนๆ4 โมงก็ได้ละวะ
เออเอาเจียมาเจ้าแม่เบอร์เราได้ ให้เจ้าโทรหาเราบัดเจ้าออกไปเลยให้เจ้าโทรหาเราเลย
เอามาอ่านมาให้อ้ายก็ได้มา
เดี๋ยวเรียนเบิ่งเด้อ
อย่าจดได้มีโทรศัพท์ก็ต้องเซ็ตแต่โทรศัพท์เหรอ
เรียนบ่ อ้าวบ่เขียนบินให้บ่นี่หรือว่าสิไปอันนั้นอยู่พุ่นบ่
โอ้เขียนบินบ่เออบินก็ได้
ตาม
มีคลิปแล้วก็ได้ตี้เอาบินนี่บ่นี่ฮะ
เอาอีกได้
โอ้ยเบิ่งไปเอาบินอยู่รถก่อนเด้อ
เลย
เพิ่นยังได้บินเนาะ
ได้บินเด้
เขาเดียวเขาเดียว
กินน้ำอยู่ว่าตากล้อง มือสิไข่หายันตากล้องไข่บ่ได้เนาะ จับมือหนึง ตากล้องหิวน้ำเดี๋ยวไปจะหน่อยสิซื้อน้ำเย็นๆให้กิน
ขอบใจ
แล้วเขียนบินกันเนาะ
ไปส่งอยู่ละหกนี่บ่ได้ไล่พี่ค่ะส่ง
บ่ได้ไร
โอเค
1,600,000 กีบส่งฮอดคันไดเฮือน
เดี๋ยว
เข้ามุ้งเลยยอม
มื้อ หน้าก่อนสิสั่ง
ฮะ
เอาแล้วแหละเจ้ามือหน้ามือในอย่างเอา
อิหยังก็
ติดหนี้ไว้ก่อนได้บ่
ไว้ก็ได้ดังไว้
ติดหนี้ไว้ก่อนมื้อหน้าข่อยมาจ่าย เงินเดือนออกกูแล้วมื้อหน้า
ก็ได้ บ่เป็นหยัง
ใจดีอะดิ อลีนี่
แมน
ใครไว้เนาะมื้อหน้าเห็นโตอยู่ทางหน้าทางบ่หลาย
แหละ วันที่ใดมื้อนี้วันที่ใด
วันที่ 10โดย
10เนาะ วันที่10เดือน8
ผลิตนำจนบ่ทันนะ
ลูกน้องกับผู้เดียวฮะ
อ้าวผู้หนึ่งไปใส่
ผู้หนึ่ง ผักแล้วยังบ่มาอยู่
กระสอบบ่มีบ่กระสอบสีมา
มีกันแล้วพอเฒ่าเอาเมื่อ
ว่าสิมาหาซื้อน้ำว่าสิไปใส่ถ่าน
เอาแล้วเขาเดียวมันก็ได้บักหลายๆ
แม่นบ่ มื้อหน้าก่อนมื้อละขวดถ่านก่อนสิพาปานางมาหา
จงไว้ให้หน่อยเด้อ
เอารถโทรมาบอกก่อน
บ้านนนยางทางบู้เรือนดอกเฮาบ่เคยไป ยังบ่ฮอดเรือนน้องแดงหรอวะทางเขา
บ้านโนนยางกับทางเวบ้านโคกน้อย
นั่นแหละเจ้าไปหอดเชโน่แล้วเจ้าก็โทรหาเราเรามาละ
มีโคกน้อยโคกใหญ่บ่
นี่อะไร
เอาบ้านโคกน้อยกับบ้านจุบตานี่
เรียกเบอร์เรา
บาตากับซาเวตานี่
โอ
เบอร์เบาเวียง้
มันมีจำตาก็ได้ที่นี่เนาะ
บ่ไปย่างบ่ได้เนาะ
โทรหาอ้าย
โอ้ลายมืองามๆเด้อ
ถ่ายไปเลยเนาะ
โอ้ยงามสำไก่เคีย
1,900,000 กีบค่ะโต
เอาเงินก็ได้แล้วนี่
โดย
ทายบ่
ได้แล้วบ่เป็นหยัง
เบิ้งในสายเอามาใหม่ดูอ่านน้องก็ได้ที่อ่านมา
9735
9735
5174
174
เราสื่อเบาเวียง
บ่เวียงเนาะ
โดย
โอเคเบิ่ง ที่สิติดอยู่ตรงเนาะ
โดย
บ่เวียงนี่เป็นหยัง
เป็นยูทูบเบอร์
โอ้ เจ้าบ่าวเวียงบ่เนาะ สาวดวงเอาเบอร์โทรให้นี่นะให้โทรหาเจ้าไปส่งโต๊ะบ้านโน้นยางเลยเนาะ
แม่นมันยังออกมาแล้วบ่นี่
ยังแล้วจักหน่อยเด้อ
ถ้ากันมาจ่ายเงิน
ฮะสาวดวงฮะก็มาจ่ายเงินฮะก็มาสื่อสารแล้วนี่
อ๋อบัดนั้นบัดเจ้าสิ มาฮอดบ้านนั้นปีนใต้นี่ก็โทรบอกเฮาก็ได้เฮาจังสิได้
โอ้เจ้าก็อยู่แถวนั้นบ่
โดยโดย
โอเคโอเคเอาสิโทรหาเด้อขอฮอดบ้านพีชแล้วขอยสิโทรหาให้เจ้าออกไปถ่ายอยู่บ้านโนนยาง ไปตั้งกล้องถ่าเนาะ เอาโอเคโอเคตามนั้น
โดย
ถ่าโลด
เพิ่นก็ตลกอีกเด้อ
ว่าจะได้นี่ฮะ
เลยเลย
คนขายโต๊ะก็ตลกเนาะ
ไปเราเบิ่งโต๊ะเพิ่น
ไปรอเบิ้งรอเบิ้งสร้างเหตุก็ได้
ข้าปะนางไปเลาะเบิ่งอันนั้นก็
รอเบิ้งได้รอเบิ้งได้
โต๊ะเราขายดีๆเนาะปะนาง
แม่น อันอยู่หนทางจนว่าหมดแนมไปหาบ่เห็น
แอนบ่มีอะไรมีแต่
แล้วว่าบ่มีเงินก็ให้ติดหนี้ได้เนาะ
ได้
เฉพาะสาวดวงเหรอวะ
แล้วพอตาตัวคนงามได้
เฉพาะสาวดวงเหรอ อีก2 เดือนมาจ่ายได้บ่ ได้อีก
โอ้ยังมีแต่วันได้ได้อะไรวันนี้
เขาอยากได้โต๊ะย่างโต๊ะย่างแบบบ่มีผนักเอาแหละ บ่แล้วกัน ได้กระสอบแล้วยังสี่หาหน่วย เราเห็นว่าอย่างนี้ผู้เดียว คือบ่หับกรรมกรอีกวะ ผู้ถ่ายคลิปไปทางใดแล้วผู้ถ่ายคลิปนะ
หลายข่อยวะ
เจ้าบ่
เออ
เป็นยูทูบเบอร์อะไร
เออแม่นแต่บ่ได้สู้ถ่ายนะบ่ได้สู้เฮ็ดปานใด
แม่นบ่เอ้า
เออโดนๆในลงที่นี่ลงคลิปสั้นข่อยบ่ได้เอาจริงเอาจังอ่ะจะได้เดือนเท่าไหร่
โอ้ข่อย4-5 เดือนแล้วยังบ่ได้เงิน
โอ้
<laughs> อย่าถามข่อยเด้อ
เอาแบบรหัสพินนี่เจ้าเชื่อมได้ด้วยตัวเองหรือบ่ดีว่าอันเชื่อมรหัสจากเขาเช่นเขา
เฮา
ฮะ
ให้คนเฮ็ดให้ เฮาเฮ็ดเองบ่เป็น
เออ
เฮาก็หาคนอื่นเฮ็ดให้
โอ้ โอ้แต่ข่อยต้องข่อยสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างเลย
โอ้
พินก็หับด้วยตัวเองเชื่อมมาสองที่ด้วยตัวเองหมดแต่ว่า ยังแบบว่า
บ่ได้ลงคลิป
เออบ่ได้ลงคลิปนะมันยังบ่ถึงเวลามันนะ
แล้วบ่ได้เงิน เวลามันยามได้ละบัดนี้
เออ แล้วพุ่นบัดเช่าให้เบี้ยให้โตให้ตั้งแล้วก็
เดี๋ยว
จะให้คลิปจะหาเงินก่อน
อ้าวแบบนี้ก็ถ่ายแล้วนี่ตั้งไว้แล้วก็ถ่าย
ถ่ายอยู่ อืม อย่า
ทายเว้าผู้เดียว
<laughs>
ทำ3-4 เดือนแล้วก็ได้ก็ได้อยู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แต่ว่ามันได้
โดย
หลายฮะนะ
ยอดข่อยบ่คืนช่วงนี้น่าได้เงิน3
อ่า
เดือนปลายแล้วยังบ่ได้ แต่เฮ็ด YouTube มานี่ฮะก็ได้เงินสองเถื่อเนาะสะดวง
อืม อืม
บ่ได้สู้ถ่ายคลิปคือกันอันนี้ยากยากแน่
ว่าเฮ็ดเป็นนะ บ่ได้ว่าเอาจริงเอาจังแบบ เฮ็ดเป็นชื่อชื่อเป็นอะไรนะ
เลยเฮ็ดช่องไว้ซื่อๆเนาะ
เออไว้ชื่อเขาละ
และงานประจำก็คือเฮ็ดโต๊ะเนาะ
เออ
<laughs> เลย
ใจอาจจะเฮ็ดเพลงพุ่นแหล้วใจนะ คือว่า
คือบ่เฮ็ดซะ
มันมอง หาคนที่มีเรื่องของเสียงดีอะนะ มันหายากแบบไปหาผู้ใดแบบ
สิห้องเองบ่หรือว่าให้หมู่ห้องให้
ให้หมู่ก็ได้เออกับเบิ่งฟังเสียงตัวเองแหละกันว่า
อืม
พอใส่ก็เอาเสียงตัวเองตัวแล้วว่า
ผ่านบ่ติ
เออ
ผ่านตากรรมการบ่
อืม ในใจหาจะมีทีมงานนะหาทีมงานหาคนแบบ มีพรสวรรค์มาร่วมกันนะ
โดย
สบายชั่วโมงนะ
หาหมู่หาคู่หั่นแหละ
เออ
นางเอก MV ได้แล้วบ่
บ่ได้แล้วเอายายนางเด้อ
โอ้ยยังตัวนั้น
<laughs> บ่ได้แล้วเอายายนางเด้อเพิ่นว่า
ป้านางเด้อ
ได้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 
<laughs> นางเอกพระเอกเด้ยังพระเอกเด้
เลือดมียังอย่างดีเลยเนาะ
โดยนางเอกเด้น่ะ <laughs>
มีแต่ฮุบเครื่องไปนอนหลุดเนาะ
อืม
โดย
ฮุบแขนน้อย
<laughs>
เอาม่วนกันเด้อ
กรรมกรกับผู้เดียวเนาะ
แม่
ซ่าแน่
อยู่แล้วเมื่อเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งแล้วก็ไปลุย
แม่น
YouTube ตัวเองเด้อบ่าย
อืมดำไห้ดำหน้าแล้วล่ะบ่
เออ ตัวนี้ยังมีเยอะมีแห้งกันเฮ็ดตัวนี้ก่อน ว่า เฮ็ดโต๊ะไปน้ำหาคนที่มัก YouTube ไปน้ำแล้วก็มาคอลแลบทำกัน
โดย
มันจังไปทำกันได้
อัน
มีบ่ชาวยูทูบเบอร์ยังบ่มีผัวนะอยากได้ผัวนะ
<laughs> มีลูกมีผัวแล้วเด้อทางนี้
ยังบ่มี
<laughs> อันนี้ยังบ่มีเมียบ่
แม่นโสด
สิหาผู้ใดเด้ให้นี่เนาะ
มีอยู่เด้แถวอันชุมพรพุ่นนะ
ไผ
มีอยู่ มีแต่ยังไม่ได้เอา
ตอนแหลบ้านนาหั่นเด้
โอ้สาวแหล่ปานนะ
สาวผู้วงหั่นเด้
เออ
<laughs> เลย อาสิมักเฮาอยู่บ่เฮาคนถูกคนยากเนาะ เมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อ
โอเคขอบใจขอบใจมีคนคอมเมนต์มาเลยว่า
โดยขอบใจคือกัน
อันเขาฮู้ข่อยมาจากเจ้านี่แหละ
แม่นบ่
ในคอมเมนต์ในใต้คลิปข่อยนะโอ้ยก็ว่า
โอ้
ข่อยยังค่าให้เพื่อนอยู่อะได้
โดย <laughs>
มาแล้วเพื่อนน่ะที่มาอุดหนุนช่วยเด้อเพิ่นว่าได้แต่ว่าตะเบิ่งก็
โดยซื้อซ่องเจ้าว่าได้นะ
โดยว่าข่อยก็ว่าโดยนี่แหละ
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแน่ ซื้อซ่องเจ้าซื้อหยัง
ป KP เจ้าภาษาอังกฤษ P แล้วก็ตัว O นะตัว O ตัว
ซื้อยากแท้
R แล้วก็ตัว K ตัว P
โอ้คันให้ข่อยพิมพ์นี่ข่อยก็พิมพ์บ่ถือคือกันแล้วข่อยแฮงบ่เป็นภาษาอังกฤษ
เออ
ก็เลยว่าเป็นภาษาไทยภาษาลาว
ภาษาไทยเจ้าเออไม่ภาษาอังกฤษ นะถนัดภาษาอังกฤษแน่หน่อยนึงก็บ่ได้เก่งเนาะแต่ว่าก็ถนัดอยู่
เก่งแท้ <laughs> ซื้อเนี่ยได้ก็ว่าใหม่เด้อ
ป KP
พอเคพี
ป KP ตัว P
ปอเคฟี
โดย
โอ้สองตัวนี่บ่สามตัวนี้
ตัว P แล้วก็ตัว O แล้วตัว R
โอ้
ว่าแล้วตัว K ตัว P
โด
ป KP
ยฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดติดตามอ้ายปอเคฟีเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
สะดวกกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะ
เออ
เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังไง
เกี่ยวกับเฮ็ดโต๊ะนี่แหละหลายจ้ะ
โอ้โดย
เกี่ยวกับลงแบบมีข้อมูลเนี่ยจักหน่อยนึงนะ
โดยโดย
มีสระเนี่ยจักหน่อยนึงแต่ว่าผู้ใดเข้าไปก็อยาก
โดย
ได้วิธีการบ่หยังก็ก็เข้าไปเบิ่งเอาแหละ
โดยมื้อแล้วข้อยสิเข้าไปพิมพ์เบิ่งเด้อ
โดย
<laughs> โดยโดยเพิ่นก็บ่ได้สู้หน้าเด้อเพิ่นก็ก้มหน้าอยู่
แม่น
เพิ่มเงินให้เด้อหัวหน้ามีลูกน้องผู้เดียวนี่ <laughs> เพิ่มอยู่บ่ โดยโดยบัดนี้กลับบ้านก่อนเนาะ
อืม
<laughs> โตเพิ่นก็มีแต่โตงามๆแม่
ตัวที่ไปส่งแล้วนี่ฮะ
โดยแม่จอนเพิ่นดีใจแล้วได้โตงามนั่งกินข้าววันนี้ <laughs> เนาะป้านาง ป้านางก็ได้เลย ยังสาวดวงและสาวดวงก็อยากได้หน่วยใหม่บัดนี้
สะดวกเลยได้ตัวยาวเอาเลย
ข่อยเห็นอยู่หน้าทางพุ่นข่อยน่ะแนมลายมืออยู่
นี่ได้ซื้อให้คนบัดตัวเองบ่ซื้อให้บ่สะดวงก็ได้
<laughs> ถึกเลขก่อนจังสิซื้อ
หรือว่าถ้าเอาโต๊ะอันไม้ใต้ขาบ่
<laughs> ว้าแฮงสิแพงแล้วตัวน่ะ
โต๊ะหินบ่เอาเนาะอยากได้โต๊ะแพงๆงามๆตัวนี้ก็ไว้อยู่เดินเฮือนห่มไม้อยู่เฮือน
โดยโดยขอบใจขอบใจ บ่มีเดินบ่มีห่มมีอยู่เดินบ่มีห่ม
บ่ โอ้
<laughs>
เอาขอบใจหลายๆคือกัน
โดยโดยขอบใจขอบใจ
แปลกอยู่ได้เราไปวางบดดนหมดละ
บ่คนเหยียบคนหยังอีหยัง
ผู้เดียวดิ เฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดมื้อละสุดนะมันก็บ่อยากค่อยดีปานใดในยามฝนมันยาก
อืม
แม่น
เฮ็ดมื้อละสูตรบ่ละเฮ็ดผู้เดียวได้เซยบ่
หมดยามฝนแล้วก็จังสิเอาลูกน้องเพิ่ม
โอ้โดยโดย
เพราะว่ามันก็เฮ็ดยากเนาะ
โอ้ยหมดคัก แต่จริงก็ยังได้อยู่มันหักบ่มีคนนะเขามันบ่มีคนมาเฮ็ดนะมีแต่คนไปเฮ็ดอย่างอื่น
คน
อืมแม่นเลย เข้าไปไทยเมื่อเนาะ
แม่นไปไทยหมด
<laughs> บ่มีวัยรุ่นแล้วอยู่บ้านเฮา
หาคนมาเฮ็ดเพิ่ม
โดยโดย ว้าแดดพี่น้องแดดแท้แดดว่าเนาะ ยามบ่ายๆตอนนี้ก็สิพากันกลับบ้านก่อนเนาะ อันบ่อนกระแพงนี่ก็สิเป็นวัดป่าบ้านน้องเดินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย
แต่พวก FC ที่ดูเนาะ
กรรมกรเพิ่นกับผู้เดียวเนาะ สะดวกว่ามาแล้วก็ว่าถ้าเพิ่นมีกระสอบทานว่าสิซื้อกระสอบทานเมื่อให้แม่สะดวงหายทานเลยเนาะ มาฮอดผัดบ่มีเนาะเพิ่นให้พ่อเฒ่าเพิ่นเอาเมื่อเลยเนาะโดยพวก ทางปานางเพิ่นก็เตรียมโตแล้ว โดย
แม่น ให้นั่งเขาเบิ่งให้ทั้งโฆษณา
โดยวันนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ คุณแม่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ซื้อโตหินให้แม่จอในครั้งนี้เนาะขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองเนาะโดยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะโดย แล้วก็ขอบคุณ FC สู่คู่สุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งเนาะหายจากพยาธิโรคาต่างๆเนาะโดยวันนี้สะดวกก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี